เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ทุกทนเท่าไร ที่ฉันต้องเผชิญการจากลา เจ็บปวดแค่ไหน เสียใจไม่เห็นน้ำตา ในเวลาที่ฉันไม่มีใคร คืนและวันที่เปลี่ยวเหงาจับใจ ฉันเข้าใจได้รู้ว่ามันสายไป
Action สวย เอ๊
เดี๋ยวนะ
มา
มา จ่าโยนสูง มาเปิดประตูก้าวมาโยน สักครู่ไม่รู้มีอะไรโกรธแค้นกันหรือเปล่า โยนกระเป๋าลงหัวเลยอ่ะ บอกให้โยนข้ามโยนข้าม รู้มีอะไรในใจเปล่าวันนี้ ใส่ชุดนี้ทั้งวันเลย
ได้แล้ว
โอเคไหมบอกเหลืออะไรอีกวะเนี่ย
เหลือเดินเท่ๆมาจากตีบ
นี่มาจากตีบนี้ยังได้เลยเนี่ยย้อนแสงมาเนี่ยตอนเนี้ยเอาปะล่ะ3 2มา
เดินเร็วๆเลย
เดินมาเลยดีใจแล้วตังแล้ว เมียหายแล้วเนี่ย
กล้องฉีกขาไปด้านนี้เพื่อให้เห็นตัวเองมีสเปซของอาจารย์อ้างก้มหัวลง Record
5 4 3 2อาจารย์อั้นเหมือนขอร้องอยู่อย่า หยิบกระเป๋าแล้วเดินไปเลย
ดี
ก็มาถึงเวลานี้นะครับ พูดตรงๆว่า แม้กระทั่งตัวผมก็ยังอยากเห็นเมื่องานสำเร็จนะเพราะว่างานทุกอย่างเนี่ย โอเคเราเห็นคร่าวๆ ตัด different มาก็จริงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงหรือว่าภาพหรือว่าแม้กระทั่งนัดคิวอะไรเนี่ยจะอยู่ในหัวพี่หลังหมดซึ่งอะไรอยู่ในหัวบ้างก็ไม่รู้ <laughs> หลายๆเรื่องก็อยากให้แก list มาบ้างนะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะได้ เตรียมตรงไหนถูกไปตรงไหนถูกแบ่ง part ตรงไหนแต่ว่าพี่หลังก็แกจะ run อยู่ในหัวตลอดบางทีก็หลงๆลืมๆนะ อย่างว่าละคนอยู่หลักสี่แล้วนะคนอยู่หลักสี่บางทีก็มีเบลอๆบ้าง อย่างวันนี้ก็เมื่อวานผมจำได้ว่าแกนัดว่าช่วงบ่าย จริงๆนะครับช่วงบ่ายแล้วก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง แล้วก็ อยู่ๆพิมพ์ข้อความยามค่ำดึกๆหวังว่าผมจะอ่านไลน์ บอกว่าเปลี่ยนสถานที่มาสถานที่นี้ใจกลางเมืองย่านรถติดอย่างนี้โอ้โห ลำบากผมเลยนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการทำงานในสไตล์คุณหรั่งเทวฤทธิ์ศรีสุขครับ
3 2 1 คอม จับรถ ตั้ง จับกุญแจ 3 2 1 แตะ 5 4 3 2
โอเค
ดูเหมือนเท่ฮะ แต่ความร้อนในฤดูร้อน <laughs> กับชุดที่ใส่เนี่ย โอ้ยอยากจะลงไปอยู่ในข้างล่างที่มันมีแอร์เย็นๆนะ
จะ
ลานจอดรถมักไม่มีแอร์
อันนี้ ให้พี่จับไง
ไปเลยลง กล้องตามไปเลย
ข้างล่างไม่เห็นแล้ว
อืม
มุมติ
พอแล้วเอาแค่นี้แหละ ไม่เห็นแล้ว
แต่ถ้ามุมเนี้ยพี่หลัง มุมในฝั่งเนี้ย ถ้ามุมในฝั่งเนี้ยเห็นนะแป๊บเดียว
เป็นไงครับ
วันนี้ผ่านไปเร็วมาก
ใช่
จากเริ่มช่วงเที่ยง
เป็นไงครับภูมิกับ
เป็นไงผู้กำกับวันนี้
ซีนที่ต้องการ
แต่ที่จริงผมว่ามันง่ายนะ นึกว่าแบบ
<laughs>
คงใช้เวลาแบบตอนแรกขอเวลาเขาสัก
แวบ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 
2-3 ชั่วโมงเสร็จแล้วพี่อะไรเงี้ยโอ้พอเอาจริง
ไม่หรอกบางที
6 ชั่วโมงเต็ม
มันเป็นเรื่องของ อุปกรณ์แล้วก็มุมมองด้วยบางทีอุปกรณ์บางทีมันก็มีปัญหานิดหน่อย แต่ก็เราก็แก้ปัญหากันได้ด้วยดีนะ
วันนี้ที่อย่างที่เห็นภาพผมว่าน่าจะ สังเกตได้ไหมครับว่าพวกเราต้องการสถานที่ที่เป็นเหมือนเป็นสำนักงานเป็นตึก
อืม
เหมือนจริงอ่ะ
มีแสงมีลานจอดรถซึ่งก็ต้องขอบคุณห้างโซโหนะฮะ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ
ที่อำนวยความสะดวก
ขอแค่วันเดียวทำหนังสือมาปุ๊บโอเค
จบเลย
ก็ดี ปกติขอลำบากนะ
น่ารัก น่ารักที่สุดในโลกเลย
เพราะงานเราก็เร่งมากด้วย
แล้วก็เรา
แต่จะบอกว่ายังไม่หมด
มันเป็นส่วนหนึ่ง part หนึ่งฮะ
ภูมิกับครับตอนนี้ได้ครึ่งเรื่องหรือยังครับ
เพราะว่าตอนผมตัดเนี่ยแท่งเพลงเราประมาณนี้นะครับ
ครับ
มันอยู่กระหย่อมแค่นี้ครับ เหลือไอ้ตรงเนี้ย
<laughs> ตอนนี้ได้ถือว่าครึ่งเพลงหรือยัง
ครึ่งละถ้าวันนี้ครึ่งละ
ครึ่งเพลงแล้วใช่ป่ะครับ
เพราะเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วส่วนอีกครึ่งเพลงนี่จะไปที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวว่าจะย้ายไปใน location ไหน
เราได้ถิ่นฐานของเรานะครับบุรีรัมย์
โอ
ที่อุป้ถัมภ์ทั้งหน่วยสวาท
อ่าฮะ
ตำรวจ
อ่า
แล้วก็รถตำรวจทั้งหมดที่จะล้อมจับ
ผมว่าอาในวินต้องอุปถัมภ์เวทีมวยที่ดังๆแน่เลย
<laughs>
ก็
เอ้ย
อาจจะไกลหน่อยแต่ว่าเราสะดวกในเรื่องการทำงาน
control ได้
ใช่ครับแต่ก็ยังไงก็ต้องเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมอยู่ดีแหละไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืม
เพราะว่าผมว่า แฟนๆอยากเห็นเหมือนกันนะ ขั้นตอนการทำงานไม่ว่าจะตั้งแต่บันทึกเสียง
อืม
แหมเมื่อกี้มีทั้งนั่ง
การคิด
dolly นอนถ่ายก้มถ่ายโอ้ยคือสารพัดท่า
มันก็เป็น ผมว่ามันก็
แต่ที่จริงพอออกไปอ่ะผมอายเขานะพี่ เพราะว่าการถ่ายวิธีของเราแบบมันค่อนข้างอุจจาระ
ของเรามันต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าการทำงานของพวกเรามันออกจะถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าลูกทุ่ง
อืมลูกทุ่งหนักเลยครับ
นะฮะ อาศัยว่าครูพักรักจำครับ นะฮะเรียนน้อยต้องบอกเลยกันว่าความรู้พวกนี้เรียนน้อย
แต่ความเข้าใจความชอบ
แต่ก็
เห็นความชอบ
อาศัยว่าบางครั้งนะเราอยากจะทำให้มันดูเหมือนฮอลลีวูดดูเหมือนนู่นนะแต่สุดท้ายแล้วเป็นไง
มันก็มีนะพี่ของเนี่ยตอนเทสอยู่บ้านเนี่ยเจ๋งเลย
ดีดี
พอจะใช้จริงปุ๊บเจ๊งทั้งนั้น
กลับมาปุ๊บ
ผมว่าอาจจะ ปัจจัยเรื่องตอนขนส่งเคลื่อนย้ายมาด้วยแหละ
มันก็เลยต้องมาเป็นวิถีเดิมของเราจริงๆ
บางทีเรารีบ โยนเข้ามาบางทีมันทับกันไป แต่เย็นแล้วไปไม่มีซีนกันมืด
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่คอยติดตามด้วย
ขอบคุณห้างโซโหมากนะครับ
ยังไม่จบโอ้โหต้องบอกว่าเครดิตเนี่ยเผลอๆยาวกว่าหนังเนี่ย <laughs> นั่นน่ะโหดโหดโหด
ไปดีกว่าเรา
ไป
ได้มา
เดี๋ยวไปดูต่อว่ายังไง
โอเคเจอกัน ขออีกนิด
ใจยังคงเหมือนเดิมถึงแม้นานเท่าไร จดจำเสมอ รักเธอขาดใจ และยังคงรักเธอฉันยังไม่เปลี่ยนไป เจ็บปวดเสมอ ที่เธอจากไป ใจยังคงเหมือนเดิมถึงแม้นานเท่าไร จดจำเสมอ รักเธอขาดใจ และยังคงรักเธอฉันยังไม่เปลี่ยนไป ยังคงคิดถึงเธอ